เมื่อพูดถึงวัตถุมงคลหลวงพ่อโบ้ยก็ต้องนึกถึงความมีพุทธาคมเข้มขลังของท่านที่ใช้ช่วยเหลือผู้คนไม่แบ่งชนชั้นวรรณะวัตถุมงคลต่างๆที่ท่านสร้างเพื่อแจกจ่ายแก่ประชาชนที่มานมัสการก็ทรงไว้ซึ่งพุทธาคมและความเข้มขลังครบเครื่องเช่นเดียวกันโดยเฉพาะด้านคงกระพันชาตรีจนเป็นที่เลื่องลือกล่าวขวัญกันปากต่อปากและในวันนี้เราก็จะได้พบกับวัตถุมงคลสุดล้ำค่าของหลวงพ่อโบ้ยรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน
เอาละครับก็มาถึงช่วงคงกระพันนะครับแม่เซียนแท่งนั่งยิ้มแฉ่งเลย
สอนน้องเปา
น้องเปาเอาแล้ว ฮะ
เซียนเปากำลังส่งพระค่ะ
ส่องพระเซียนเปากำลังมา
ไม่
และบ้านอยู่สุพรรณด้วย
สอนน้องเปานะว่าเวลาดูเนี่ยพุทธศิลป์นะดูศิลปะนะครับความงดงามความเก่าแก่เราก็
ข่าวดีนะ ค่ะ
ดูซิ
มีความสุขแล้ว
ว่าหิ้งพระของพ่อมีไหมขึ้นไปค้นให้หมดเลย
ดีนะ
บางบ้านไม่รู้นะ
ครับ
ลูกหลานมีไม่รู้ตัว
ค่ะ
ไปค้นดู
ก็เหมือนบ้านเซียนแท่งไงบ้านเซียนแท่งก็เยอะ
คนสุพรรณพระเยอะครับคนสุพรรณเยอะพระเยอะ
เอาเดี๋ยวแนะนำแขกรับเชิญก่อนนะครับ
โอ้ได้นะ
ลืม
พี่ทินนี่ครับพี่ทินนี่พี่เกียรติ
สวัสดีฮะทั้งสองท่านครับสวัสดีครับ
ศิษย์หลวงพ่อโบ้ย
ใช่ครับเราอยู่ชมรมศิษย์หลวงพ่อโบ้ยครับ
วันนี้เอามากี่องค์ครับพี่เต็มเลย
โอ้โห
ละลานตามาก
เนาะอวดท่านผู้ชมหน่อย
แนะนำ
ถ้าพูดถึง